บาวใชหรอวะเออคาบานี่เบเดอร์เบเดอร์ไอ้เนี่ยคาบหลังนี้เลยวะเี่ยเกียเก็หายฆ่าเขาเลยแต่เรียจะหมดแล้วว้าย โสียเสียเสียเลือดเสียเลือดเสียที่มันเอาต่อเหรอเสียเข็ตีวัวเฮ้ยมีสไนบ์ว่ะจายฟังปวดหลังอินสปอมีลงปานด้เหรอลมปานเหรอเคยมีลมปานด้วยปวดหลาย เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนีอ้อ๋อฆ่าได้เรื่อยเหมือนตัวไทมนี่ใช่ปะ่ะเอเอไม่ได้เรื่อยต้องแดกเองเรื่อยดีจูดอป่ะดูกินยาเฮ้ยแม่สตองโห มาเล่นดีนบอลบอลหลอดจะทำทำ คูเลียนหรอเดี๋ยกคูเลียนโดนพี่เราอีกตกบเป็นแมปแปลบแล้ว,ลวใช่เหรอเฮอไมดูช่องหวัดอ่ะรุ่งไ่ได้เลยมากูซื้อแล้ว สองโว่ไอสัตว์อยากเล่นก็ซื้อแล้วก็ไม่มีตังกินเียไอโจ้มดตัวแล้วกูฮะว้าวดิชั่นมีอะไรเปลี่ยนู่เก่ง ี่อฉันได้แล้วว่าใส่ฉันได้หมือนนี่ฮะฉันได้หมือนนี่ขายกล่องจากการขายกล่องได้แล้วเหรอได้แล้วเหรออะบอสอุ้ยจ้าเล่นๆๆเลๆๆๆๆเลยๆๆๆเลๆๆๆลเลเๆๆๆเลๆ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 ๆๆๆเล 哎，对。